ประชุมนะครับหรือร่วมประชุมทางไกล นะครับ ในระบบ EPC ทุกท่านครับ ก่อนอื่นเนี่ย มันก็จะได้ มีความราบรื่นแล้วก็ทำให้ งานเนี่ยประสบความสำเร็จ นะผมมั่นใจว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็ประชาชนทำอะไรกัน นะครับเรามาคุยกันอะไรกันต่างๆนะครับในหลายๆส่วน ในส่วนที่เป็นความลับเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องขอสงวนไว้ที่เราจะคุยกันเฉพาะในที่ประชุมนะครับแล้วก็จะจบกันในที่ประชุม นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่
สถานการณ์แรงงานต่างด้าวและผู้หนีเข้าเมืองครับจำนวนคนต่างด้าวที่รับอนุญาตให้ทำงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แยกเป็น4ประเภทครับได้แก่คนต่างด้าวสัญชาติ
คดียาเสพติดในพื้นที่นะครับ ก็ จะทำการขยายผลนะครับทุกคดีนะครับ ตั้งแต่ พื้นที่ตั้งแต่ชายแดนนะครับ ก็จะทำข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่ม
ประเทศก็ยินดีครับเช่นเรื่องการติดตามหมายจับผู้ต้องหาหลบหนีคดียาเสพติดซึ่งเราก็จะเอาไปส่งให้กับทางประเทศเพื่อนบ้านที่เข้าร่วมประชุมนะครับซึ่งอันนี้ก็ยินดีที่จะ
ทางปปส.ภาค 5 ได้กรุณาให้ข้อมูล นะครับความเชื่อมโยงการประสานงานกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อยากจะเรียนให้ที่ประชุมทราบเลยว่าในเรื่องยาเสพติดเนี่ยเราได้เริ่มเนี่ย
ปริมาณฝิ่นในประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งในลาวและในพม่าเนี่ยมันสูงขึ้นประมาณเกือบ 33% นะครับ คิดที่มันเพิ่มขึ้นจากปี
เลยว่าขยายผลว่า ติดตามออกหมายจับต่อไปแล้วถ้า อยู่ในเมืองก็ดำเนินการเลยแต่ถ้าอยู่ชายแดนก็ บอกทีมของตชดหน่อยจะได้ไปร่วม operation ครับขอบคุณครับ
ประชุมนะครับหรือร่วมประชุมทางไกล นะครับ ในระบบ EPC ทุกท่านครับ ก่อนอื่นเนี่ย มันก็จะได้ มีความราบรื่นแล้วก็ทำให้ งานเนี่ยประสบความสำเร็จ นะผมมั่นใจว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็ประชาทำอะไรกัน นะครับเรามาคุยกันอะไรกันต่างๆนะครับในหลายๆส่วน ในส่วนที่เป็นความลับเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องขอสงวนไว้ที่เราจะคุยกันเฉพาะในที่ประชุมนะครับแล้วก็จะจบกันในที่ประชุม นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ <laughs> <laughs>
อยู่หูกันแล้ว <laughs> <laughs>
สถานการณ์แรงงานต่างด้าวและผู้หนีเข้าเมืองครับจำนวนคนต่างด้าวที่รับอนุญาตให้ทำงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แยกเป็น4ประเภทครับได้แก่คนต่างด้าวสัญชาติ
คดียาเสพติดในพื้นที่นะครับ ก็ จะทำการขยายผลนะครับทุกคดีนะครับ ตั้งแต่ พื้นที่ตั้งแต่ชายแดนนะครับ ก็จะทำข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่ม
ประเทศก็ยินดีครับเช่นเรื่องการติดตามหมายจับผู้ต้องหาหลบหนีคดียาเสพติดซึ่งเราก็จะเอาไปส่งให้กับทางประเทศเพื่อนบ้านที่เข้าร่วมประชุมนะครับซึ่งอันนี้ก็ยินดีที่จะ
ทางปปส.ภาค 5 ได้กรุณาให้ข้อมูล นะครับ ความเชื่อมโยงการประสานงานกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเรียนให้ที่ประชุมทราบเลยว่าในเรื่องยาเสพติดเนี่ยเราได้เริ่ม
ปริมาณฝิ่นในประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งในลาวและในพม่าเนี่ยมันสูงขึ้นประมาณเกือบ 33% นะครับ คิดที่มันเพิ่มขึ้นจากปี
เลยว่าขยายผลว่า ติดตามออกหมายจับต่อไปแล้วถ้า อยู่ในเมืองก็ดำเนินการเลยแต่ถ้าอยู่ชายแดนก็ บอกทีมของตชดหน่อยจะได้ไปร่วม operation ครับขอบคุณครับ